There's a place I have found in the shade on the
มามาดูมาดูพี่น้องมาดู
worries and troubling sound. When I go there to be by
บอกเสื้อตัวนั้นหลายวันแล้วคนจำได้หลาย อี พี
เสื้อเน่าเสื้อเน่า
กว่าจะได้กินโอ้ยพี่ออสรอนานสว่าง
พวกก็รอกันไป
All kinds of birds make you wish you could fly. And in the distance I see someone waving at
จะเอาหมูลงไปเนาะไปดู
that it's you, but who else could it be?
เมี่ยงปลาทูเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดเมี่ยงบ่แม่นเมี่ยงปลาทูเมี่ยงหมูสามชั้นกับกุ้ง
หลายโพด ไขมันเต็มตับไม่ใช่เส้นเลือดมีแต่ไขมันว่ะ
ไม่กลัวมียาดีจ้ะ
ยาดีสักพักหม่องเท่งกันเบิดที
ลวกกุ้งต่อค่ะพี่น้อง
เปิดไป
กุ้งเฮานี่บ่ต้องลวกโดนเด้อค่ะ
อุ้ยสะดุ้งเฉยๆก็ไม่ไหวนะเอาให้มันสุกนำเน้อ
เพราะว่ากุ้งเราเนี่ยถ้าเรามันสุกมากๆแต่มันจะไม่กรอบมันจะไม่เด้งสำบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้เฮามีกับข้าวมาสู่พี่น้องกินกันนะคะ
อิหยัง
อืมเขาเอิ้นว่าเมี่ยงหมูสามชั้นมีเส้นหมี่มีผักมีกุ้งสดเนาะพี่น้องบ้านเฮาแต่ว่าบ่ค่อยมีวิธีทำให้เห็นเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเพราะว่าฟ้าวค่ะพี่น้องเอ้ยฟ้าวค่ำและฟ้าวแหมลุกลี้ลุกลนมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆนัวๆเด้อจ้ะพี่น้องมามามาเลยมาลงอุ้ยขอโทษค่ะมาลงมือกันเลยจ้า
เอามากระแต
มาค่ะพี่มากินด้วยกันค่ะมา
จะกินไปเรื่อย
แซ่บ แซ่บเด้พี่น้องมามามาโตเตี้ยคันสินั่งกะสิสูงเกินไปยืนกินถนัดกว่าค่ะพี่น้องช้อนเฮาอยู่ไสพวกเขามีบ่
ๆวงหน่อย
อืมมาค่ะมาค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้า
รอกินตั้งมืดตั้งค่ำนะแก้วนี่นะ
กินกุ้งก่อนพี่น้องนี่โอ้ยตัวใหญ่ๆแซ่บๆกรอบๆเด้อค่ะพี่น้องมามามาเบิ่งนี่ปิดหนาเลยเด้อบ่ได้เส้นก็บ่ได้ตัดเลยพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเส้นยาวสาวใดสาวเอาเด้อจ้าพี่น้องมามาค่ะมาค่ะ
อร่อยไม่แซ่บจริง แขกแขก
อืม
ตอนนี้เป็นแขกดูหน้าบานมากเลย
มาทางนี้มาทางนี้ค่ะ คุณท้องอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
อันนี้คือผักอะไรอันนี้คือผักอะไรคะ นี่คือผักอะไร
ผักอะไรเหรอ
จริงๆกินได้ทุกผักเลยเนาะเอาผักแบบมาได้เยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ อืม ตั้งตรงนี้ได้ เจ๊ไม่กินเหรอ ไปห้องไปเอิ้นเจ๊มา
เจ๊ มา เยี่ยม อร่อยมากค่ะพี่น้องครับ
แซ่บอยู่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะแต่ว่ามันขำแล้วเนาะ
น้ำจิ้มที่ออกรสชาติประมาณว่า มันเค็ม เค็มนี่คือเค็มไข่เค็มได้บ่แม่นเค็มน้ำปลาเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมอร่อย
พรีเซนเตอร์ พยายามแกล้งเป็นรัสเซียนะ
กินเจอร่อย
คือ
อันนี้คือผักอะไร
คือเขาบอกว่าอร่อย
ผักคอสไหม
ก็เลยต้องมากิน
คอส
เขาบอกว่ามันอร่อยก็เลยต้องมากินต้องกินกับผักอะไรอ่ะแบบนี้อ่ะ
จริงๆผักคอสไม่จำเป็นต้อง
มือนี่แบบเป็นไอ้นี่เลยดูดูดูตลกมากเลยอะ
อืม
มือเป็นแม่นาคเลยเจ๊
เออเออว่ะไม่ดีไม่ดี
เจ๊มาตรงนี้
สวยไม่สวยไม่
เจ๊มาอยู่ตรงนี้อืม เออ
โอ้ยอร่อยจริงๆนี่จริงๆแล้วสมควรทำกินตั้งนานแล้วนะ
วันหลังให้ทำเป็นตอนกลางวันนะคะคุณแก้ว เพราะตอนเย็นกว่าเราจะเอาแต่ละคนเก็บนี่มันวุ่นวาย
น้ำจิ้มอ่ะ มันนัวไข่เค็มเนาะ
อืมอร่อยไหม อร่อย
มันจะเนียนๆเนาะไข่แดงของไข่เค็มเนาะ
กินยังไงเขาห่ออย่างนี้แล้วไงต่อ
ก็ตักน้ำค่ะเจ๊
อร่อย
ตักน้ำจิ้มค่ะราด
จริงๆที่เราทำกลางวันเนี่ยเพราะว่า กินเย็นแล้วมันจะอ้วนนะคะเพราะมันกินหยุดไม่อยู่จริงค่ะ
เรามีอาหารเสริมค่ะ กินยังไงก็ไม่อ้วนค่ะ
แล้วต้องกินกับผักอะไรมั่ง
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ชอบผักอะไร
กินได้ทุกผักเลยระวังหกนะคะ
อืม จริงๆถ้ามีพวกผักกาดขาวก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมกระแตบอกผักกาดขาวก็กินได้
อืมเห็นไหม
เนี่ยค่ะ
ผักมาเพิ่มค่ะพี่น้องผักมาเพิ่มค่ะ
ผักมันก็ห่อกินอร่อยเนาะ อันนี้เวลามันอร่อยนี่มันอร่อยเพราะแบบเรามีเพื่อนด้วยไหมหรือ
ส่วนหนึ่ง
ไม่เมนูมันอร่อย
อ๋อไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว อร่อยอร่อยจนวางมือไม่ได้อะ
กินไปกินไป
เฮ้ยมันอร่อยได้ยังไงเนี่ยงงมากเลยเซอร์ไพรส์กับเมนูนี้มากเลยอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ ปกติไม่เคยกินไข่เค็มไข่แดงอะไรนี่นะแล้วพอมาทำน้ำจิ้มอย่างนี้ทำไมมันอร่อยอ่ะ ไข่แดงไข่เค็มอ่ะปกติไม่กินนะ
เนาะ มันเนียนเนาะ
มันเนียนอ่ะทำยังไงทำไมมันเนียนอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้า ให้แก้วมาบอกวิธีทำน้ำจิ้มอันนี้แล้วกันเนาะ
ไว้อินเสิร์ตให้
ใช่ เพราะปกติเราจะแบบน้ำจิ้มที่มันเหมือนใส่อะไรนะถั่ว
อืม
ถั่วหวานหวานนะถั่วตัดอ่ะอือ
ถั่วลิสง
แทนถั่วหรือเปล่าแก้ว
ฮึ แต่อันเนี้ย
มีถั่วตัดด้วยนะ
มีถั่วตัด
มันหวานถั่วตัดไงแต่ว่ามันเค็มจากไข่ไข่เค็ม อืมอร่อย
น่าจะมันเนียน
มีถั่วตัด
แต่มันเนียนใช่
แต่ถั่วตัดนี้เราจะความมันของถั่วแล้วก็หวานของน้ำตาล บ้านหนูไงบ้านหนูเขาสิเฮ็ดเมี่ยงเฮ็ดจังซี่รสชาติจังซี่น้ำจิ้มจังซี่เลย
เออทำไมทำไมทำไมเรามันทำอร่อยวะ คนไทยสู้ไม่ได้เลยเนี่ย
คนละรสชาติกันเจ๊อย่าไปสู้กันอย่างนั้นสิ
เฮ้ยก็มันอร่อยอ่ะไม่เคยกินอะไร น้ำจิ้มไข่เค็มแดงเค็มได้เนียนอย่างนี้เลยปกติไม่กินนะ กินไม่ไม่สังเกตป่ะเห็นปะ
ใช่หนูรู้รู้ว่าเจ๊ไม่กินไข่เจ๊ไม่ไม่กินไข่เค็ม
พี่ไม่กินไส้ไข่เค็มแดง เออ แล้วพี่บอกน้ำจิ้มไข่เค็มพี่ยัง
หนูยังแอบคิดในใจอยู่ตำเจ๊จะกินไหมเนี่ยแต่หนูก็เออไม่เป็นไร
เออ ก็
จ้ะ
ก็ก็ลองชิมไงกะว่าถ้าเกิดมันเฟื่อนๆเหมือนที่เคยกินก็ไม่ไปต่อเฮ้ยมันอร่อยอ่ะ
อืม อืม ใส่ไข่เค็มไปสองฟอง
ไข่เค็มไม่ได้ทำไข่ขาวไข่แดงเหรอ
ใช่ค่ะ พริกมันมีพริกสีเขียวถ้าเมเรามีพริกสีแดงอะมันจะสวยน้ำจิ้มเราแต่เราทำกินอะเนาะเราจะแบบเน้นแบบ
อ๋อลืมคะน้าไปเนาะ
ไม่นี่ก็สวยแล้ว
นะ
จริงๆคะน้ามันต้องเล็กกว่านี้หน่อยเนาะ
ไม่สวยเลยไม่สวย
อืม ไม่มีไปทำเราก็ใส่คะน้า
ถ้าเป็นใบเล็กมันจะอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้นคะน้าแล้วทำ
แล้วมันกินผสมกันได้ไหมระหว่างกุ้งกับหมูอ่ะ
ได้สิคะกินเลยจัดเลยจัดเต็มเลยค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่สะดวก
โอ้ย
แล้วแต่กะทิ
เลย
มักสิ่งใดก็
เลย
อืม
จบสิ่งนั้น
ไม่ใช่
อืม
ไอ้นี่ก็มันเยอะ ไอ้นี่ก็คอเลสเตอรอล
แต่ว่าสูง
เออ <laughs> อยากกินอะไรดี
อย่าอยู่ยาวเลยค่ะอย่าอยู่ยาวเลยค่ะค่าครองชีพสูงค่ะ
ใช่ไหม
ต้องคิดอะไรมากค่ะ
อย่าคิดอะไรหลาย
เฮ้ยแต่น้ำจิ้มมันละมุนมากเลยว่ะแก้ว
อือหือไม่ถูกใจจบ
แกแกนี่ทำแกนี่เมนูเออ อันนี้ชมนะอร่อยก็ชมอะไรเพี้ยนก็จะบอก
อืม
มือนี่สาวเป็นแม่นาค
อืม จริงๆมือไม่ยาวนะมุมกล้องไม่ดี
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเป็นเมี่ยงเมี่ยงกัน ลาว แต่คนลาวก็จะสิกินกับปลาพี่น้อง ปลาเผาเนาะ
อ๋อมันเป็นผักอะไรเนี่ย
เป็นปลาเผาแต่ว่า
มันผักอะไร
เรากินปลาเผาเราเบื่อแล้วเราก็เลยประยุกต์เป็น
มันใบเย็นอ่ะ
ด้วย
ทะเลจ้ะพี่น้อง
อันนี้มันกินได้ไหม
มันเย็นค่ะมันเย็น
อ๋อมันเย็น
ค่ะ
กินได้ไหมใบแบบเนี้ย
กินได้สิ
ได้ค่ะ
ก็เน่าเด้
อะไร
มันช้ำใจเพราะมันอยู่ตู้เย็นนาน
มันตู้เย็นมันช้
ไม่ไปไหนแล้วนะเรา ก็จะสักสองคำพอ
อืม ไม่ต้องสองแล้วค่ะพอดีเลย
ยาวแล้วเนี่ย
ำกินไปเถอะ
แล้วหมูต้มอ่ะมันก็อร่อยอ่ะ แต่เราเปลี่ยนจากหมูสามชั้นมาเป็นหมูเนื้อนุ่มมันจะมันจะได้ไหมมันจะเข้าไหม
ถ้าหมูไม่หมูสามชั้นมันก็จะแบบว่า
ได้ค่ะได้ได้ได้แต่หนูอยากกินหมูสามชั้นไงวันนี้หนูก็เลยจัดหมูสามชั้นค่ะ
อ๋อ
ถ้าหมูมันก็จะแต่ว่ามันน่าจะแข็งไปเนาะถ้าสามชั้นจริง
ไม่ไม่ไม่แข็งค่ะมันมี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 วิธีต้องหมักไม่ให้มันนุ่มค่ะไม่ให้มันไม่ให้มันแข็ง
ไม่มันเป็นหมูนุ่มแก้วมันทำหมูนุ่ม
ถ้าคนทำไม่เป็นก็จะแข็ง
อืม
ต้องหมัก
แล้วก็เด็ดเอาตรงมันออกไปสิ
ๆอืม ใช่
เติมไหมคะเติมไหมคะขอโทษ
เสียดายอะ
ขออนุญาตเติมเด้อค่ะพี่น้อง เขากินกันหลายคนมันแซ่บนะที่ได้พิสูจน์ว่าแซ่บว่าแซ่บที่ได้หูการเติมนี่ละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพอแล้ว
หมดหมดยังไงก็หมด
ใครเขาจะไปกินโปรตีนไอ้แป้งเยอะ
จ้าหมดหมดยังไงก็หมดเออ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติเราคลุกกระเทียมเจียวมันจะทำให้ได้ไหมมันจะทำให้เพิ่มรสชาติไหม
รสชาติอร่อยเลยแต่ว่าวันนี้อ่ะ
อืม
ดี
อ๋อไม่ไม่
พี่น้องคะ
เอาไปเด้อเจ้า
มาค่ะพี่น้อง
There's a place I have found in the shade
ลูกสาวกินเป็นกินใช่ไหม ลูกสาวกิน
worries and troubling sound. When I go there to be by myself,
ต้องตบท้ายเพลงนี้ด้วยนะ
เยี่ยม
ใช่
เลย
There's a sun in the sky, there's a cloud drifting by. All kinds of birds make you wish you could fly.
โอ้โห หลังจากที่
บอกมีเออต้องกินอย่างนี้แหละบอกมีเพื่อนแล้วก็ต้องกินอย่างนี้เลยมันต้องกินอย่างนี้
หลังจากที่พากระจาย
อืมต้องกินอย่างนี้ แฟนคลับจะได้ชอบต้องจิ้มอย่างนี้เลย หอม
มันกลิ่นหอมเนาะ
เป็นกำลังแรงใจให้เด้อกินไปโลด
อืม อืม อืมน้ำจิ้มกินอย่างเงี้ยแล้วก็ผักตาม แฟนคลับจะชอบ
อื้อหือ ต้นหอมขึ้นจมูกค่ะพี่น้อง
ไรวะ ไรโควิด
ต้นหอม ขึ้นจมูก อืม อื้อหือกินผิดพลาดไปเล็กน้อยค่ะพี่น้อง
หมูจักโล
เองเอานี้ไปด้วยนะ
หมูยังรู้จัก
ต้องกินต้องกินอย่างนี้ถึงจะแบบ
หมูโลหมูโลนึง
อื้อหือกินผิดพลาดไปเล็กน้อยค่ะพี่น้อง
หมูจักโล
เองเอานี้ไปด้วยนะ
หมูยังรู้จัก
ต้องกินต้องกินอย่างนี้ถึงจะแบบ
หมูโลหมูโลนึง
กุ้งโลนึง
กุ้งโลนึง
กุ้งหนึ่งกิโลสองร้อยแปดสิบบาท หมูสามร้อยเอ้ยสองร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะพี่น้อง
หมูแพงกว่ากุ้งอีกเหรอ
กลับบ้านนอกไปเลี้ยงหมูเถอะปะ
อืมกินเยอะใช่ กินไอ้หวานร้อย
พี่ลืมติดไมค์ให้
ไม่มีเสียงนะ
เสียงเบา เสียงจะเบาไปหน่อย มันฮีมันฮี ลวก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 
มัน มันสั่น อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วจ้า ปิดถ่ายปิดถ่าย
ขนาดมีหมูกินตั้งเยอะนะ ยังไม่หมดเลย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะพี่น้องอิ่มแล้วอิ่มแล้ว ปิดถ่ายเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันคำใหญ่ๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ผ่าน ตั้งใจอยากให้กินมาโดนแล้ว ด้วยหลายๆอย่าง บ่พร้อม
ไม่หมดดิ
อืมมื้อนี้พร้อมแล้ว เยี่ยม แซ่บคักพี่น้อง อืม หน่อยนึงพี่น้อง อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
มี
ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋าที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเราสองคนมาถึงตอนกินสุดท้ายท้ายสุดกับฝาก อ่าแฟนคลับแฟนช่องทุกผู้ทุกคนเนาะ กดติด
กด ไลค์
กดไลค์กด
กดแชร์
แชร์กดติดเอ้ยจับเหรอโอเคจับแล้วก็กดติดตา
กดซับสไครบ์ กด ติดตามติ๊ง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 
ม จริงๆ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผู้สาวน้อยๆสองคนแน่เด้อจ้า ผู้สาวบ้านโพนทองแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวเฮาเด้อจ้าพี่น้องอยู่ อยู่ไสอยู่ประเทศลาวนำกันกับฝากคอมเมนต์แน่เด้อว่าเฮาอยู่บ้านนั้นเมืองนี้จังซี่นะสิได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอฝากแฟนคลับแฟนช่องให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการ
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปและกลับขอให้เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
สบายดีค่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง ฝากในเด้อจ้า
เพื่อนบอกว่า ทำไมไม่ไม่อ้อนเหมือนเหมือน แม่บ้านล่ะ <laughs> บอกเออปล่อยเป็นหน้าที่เขา
อืม
ปล่อยให้เป็นหน้าที่แก้วแล้วกัน